10 เกินขึ้นไป มันอาจจะมีสัญญาณเตือนตีดตีดตีดอย่างที่ เราเคยขึ้นเนาะหลายคนก็คงเคยขึ้นรถเมล์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถโดยสารระหว่างจังหวัดนะครับ มันอาจจะได้ความเร็วมากกว่านั้นเนาะมันก็แล้วแต่ประเภทของรถด้วย นะครับ ทีนี้องค์ประกอบของ GPS นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ส่วน ส่วนแรกก็คือในส่วนของอวกาศนะครับ อวกาศก็คือในส่วนของดาวเทียมนั่นเองที่ทำหน้าที่ในการ เก็บ ข้อมูล และก็ ตรวจจับการเคลื่อนไหวของวัตถุบนพื้นผิวโลกนะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือส่วนของ ผู้ควบคุมนะครับ นั่นก็คือสถานีภาคพื้นดินที่กระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆของโลกใบนี้นะครับ ถ้าเป็นใกล้ที่สุดในประเทศไทยก็น่าจะเป็นอยู่บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ตรง อันนี้ครู จำชื่อเกาะไม่ได้นะครับว่ามันอยู่เกาะไหน แต่ว่าอยู่บนเกาะในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลบริเวณ ภาคพื้นเอเชียทางฝั่งด้านตะวันออกนะครับ แล้วก็อเมริกาทางฝั่งตะวันตก นะครับ ก็จะทำหน้าที่ในการตรวจรับสัญญาณ ตรวจจับสัญญาณ แล้วก็ส่วนของผู้ใช้ก็คือส่วนของ พวกเรานี่เองนะครับ ที่เป็นผู้ใช้ อย่างเช่น พอเราเปิดสมาร์ทโฟนขึ้นมาเราก็จะเห็นGoogle Map ใช่ไหมครับ Google Map ก็จะมีหลายฟังก์ชันให้เลือก เดี๋ยวเรามาทดลองใช้กันนะครับ เดี๋ยวท้ายชั่วโมงครูจะให้นักเรียนลองปักหมุดนะครับ ทีนี้อันนี้ก็คือจบไปแล้วระบบภูมิสาระ ระบบกำหนดตำแหน่งบนพื้นผิวโลกนะครับ ต่อไปจะเป็นในเรื่องของระบบภูมิสารสนเทศภูมิศาสตร์นะครับ ในส่วนของภูมิสารสนเทศภูมิศาสตร์ตรงนี้นักเรียน จะเป็นระบบที่ทำหน้าที่ในการจัดเก็บข้อมูลนะครับ จัดเก็บข้อมูลเชิงระบบโดยใช้กระบวนการคอมพิวเตอร์ แล้วก็ทำหน้าที่ในการรวบรวมข้อมูลเป็นชั้นของข้อมูลนะครับ ซึ่งระบบ GIS หรือ ระบบที่ทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลสารสนเทศภูมิศาสตร์นะครับ จะมีองค์ประกอบอยู่ 5 อย่างก็คืออันแรกฮาร์ดแวร์ฮาร์ดแวร์ก็คือพวกของอุปกรณ์ใช่ไหมครับ อุปกรณ์ในการ ใช้ในการจัดเก็บข้อมูล อย่างเช่น อุปกรณ์คอมพิวเตอร์พวกนี้นะครับ อันที่ 2 ก็คือซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ก็คือระบบโปรแกรมที่ ถูกตั้งเอาไว้ในอุปกรณ์ต่างๆนะครับแล้วอันที่3ข้อมูลนะครับข้อมูลที่จะป้อนเข้าสู่อุปกรณ์ ป้อนเข้าสู่ระบบซอฟต์แวร์นะครับกระบวนการวิเคราะห์ก็คือลักษณะของการ ดัดแปลงข้อมูลนะครับและส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือบุคลากรที่จะทำหน้าที่ในการจัดเก็บและรวบรวมข้อมูลจากนั้นจะทำหน้าที่ในการตรวจสอบข้อมูลก่อนที่จะนำไปเผยแพร่นะครับ ทีนี้นักเรียนมาดูระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ซึ่งจะมีอยู่ นะครับมีข้อมูลอยู่3ลักษณะนะครับอันแรกก็คือเป็นข้อมูลจุดอย่างที่เราเคยได้เรียนแผนที่เฉพาะเรื่องมาแล้วใช่ไหมครับถ้าเป็นข้อมูลจุดจะเป็นลักษณะของการบอกตำแหน่งพื้นที่ นะครับการบอกตำแหน่งพื้นที่ต่างๆบนโลกใบนี้อย่างเช่นจุดแทนจำนวนของประชากรนะครับจุดแทนที่ตั้งของ ที่ว่าการอำเภอที่ตั้งของศาลากลางจังหวัดนะครับ ถ้าเป็นจุดแทนจำนวนประชากรส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของลักษณะการบอกความหนาแน่นใช่ไหมครับหนาแน่นว่าประชากรกระจายไปอยู่ตรงบริเวณไหนมากกว่ากันนะครับ อันที่2ก็คือข้อมูลในรูปแบบของเส้นถ้าเส้นนี้จะเป็นข้อมูลที่ใช้ในการบอกเป็นแนวยาวนะครับเป็นลักษณะของ ข้อมูลเชิง ยาวนะครับตัวอย่างเช่นถนน เขตจังหวัดแม่น้ำคลองพวกนี้นะครับและอันที่3ก็คือข้อมูลพื้นที่รูปปิดถ้าเป็นรูปปิดจะเป็นในเรื่องของข้อมูลเชิงพื้นที่ที่มีความกว้างนะครับอย่างเช่นบึง หนองน้ำทะเลสาบทะเลนะครับสนามฟุตบอลสนามหญ้าพวกนี้นะครับหรือแม้แต่วิธีการสร้างแผนที่ของพวกเราบางทีเป็นแผนผังใช่ไหมครับ ถ้าเป็นแผนผังตัวอาคารอาจจะเป็น สัญลักษณ์ที่เป็นรูปพื้นที่ปิดด้วยก็ได้นะครับตัวอย่างเช่นรูปตรงนี้ นักเรียนก็จะเห็นสีฟ้าๆนี้เป็นแหล่งน้ำใช่ไหมครับแหล่งน้ำตรงนี้จะเป็นข้อมูลในเรื่องของ ข้อมูลพื้นที่ปิดนะครับหรือเส้นทางของถนนนะครับก็จะเป็นข้อมูลแบบเส้น เนาะ ข้อมูลแบบเส้นหรือว่าเป็น ตึก นะครับเป็นบ้านเป็นฟาร์มตรงนี้ นะครับอันนี้จะเป็นข้อมูล ในลักษณะของการ เป็นจุด นะถ้าเกิดว่าเราเอาไปสร้างเป็นแผนที่ลักษณะของแผนที่มันจะไม่สามารถที่จะวาดรูปตึกแบบนี้ลงไปได้ใช่ไหมครับแต่ว่า
อาจารย์ไม่ได้ยินเสียงค่ะ
โอเคนักเรียนได้ยินเสียงครูยัง
ได้ยินแล้วค่ะ
โอเคครับเมื่อกี้มันหายไปนานไหมเอ่ย
หายไปแป๊บเดียวค่ะ
โอเคครับขอบใจมากที่ บอกนะครับนักเรียนถ้าเกิดว่าเน็ตสะดุดหรือว่าเป็นอะไรยังไงนะครับนักเรียนบอกครูได้เลยนะเพราะว่าบางทีครูอาจจะไม่ได้ทันสังเกตนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันในเรื่องของชุดข้อมูลนะครับชุดข้อมูลของ ระบบ GIS นะครับที่เราบอกไว้ว่าการได้มาของชุดข้อมูลนั้นจะเป็นรูปแบบของชั้นข้อมูลนะครับว่าเราจะต้องแยกประเภทของข้อมูลออกเป็นชั้นๆจากนั้นนักเรียนถ้าเกิดว่าเราต้องการข้อมูลประเภทไหนนะครับเราก็เอาข้อมูลของชั้นพวกนั้นมาซ้อนกันตัวอย่างเช่น บนแผนที่ฉบับหนึ่งนะครับแผนที่ฉบับนี้นักเรียน มี ระบบสาธารณูปโภคอยู่นะครับกระจายกันไปตามจุดตรงนี้ นะครับเป็นโครงข่ายแค่นี้นะครับแต่ว่าฝั่งทางด้านขวามือทำไมมันรู้สึกว่างนะครับ ฝั่งสีแดงทางนี้ทำไมมันว่างมันไม่มีระบบสาธารณูปโภคหรือว่าการกระจายของระบบพวกนี้มันไปไม่ถึงแหล่งชุมชนแล้วทีนี้เราก็เลยอยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมตรงนี้มันว่างมันไม่ใช่แหล่งชุมชนหรือเปล่านะครับเราก็สามารถที่จะเอาข้อมูลในชุดของอาคารสถานที่เข้ามานะครับปรากฏว่าในเรื่องของแหล่งอาคารสถานที่หรือว่า <coughs> แหล่งของชุมชนนะครับมันกระจายตัวอยู่ในระบบสาธารณูปโภคตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนฝั่งทางนี้เอ๊ะทำไมมันยังว่างทำไมคนไม่เกิดการขยายนะครับเราก็เอาข้อมูลชุดอื่นไปปรากฏว่ามันเป็น ป่าเป็นภูเขาแบบนี้นักเรียน นะครับก็จะทำให้เราได้รู้ แผนที่พื้นที่ตรงนั้นนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะเอาข้อมูลตรงนี้ไปวางแผนในการพัฒนาพื้นที่ได้ นะครับหรือนักเรียน <coughs> เราอยากที่จะพัฒนาแปลงเกษตรแบบนี้เราก็เอาข้อมูลชุดแหล่งน้ำมานะครับเราดูว่าพื้นที่แปลงเกษตรของเรานั้นมันอยู่ตรงไหนของแหล่งน้ำนะครับ เนาะแล้วก็สามารถที่จะเลือกใช้ข้อมูลได้หรือว่าต้องการทุกอย่างเลยก็จะเอาภาพมาซ้อนกันเหมือนภาพด้านล่างตรงนี้ก็จะได้ภาพพื้นที่ที่เสมือนของจริง นะครับ ทีนี้อันนี้ก็คือระบบ GIS หรือว่าภูมิสารสนเทศนักเรียนในส่วนของประโยชน์ตรงนี้เนาะเดี๋ยวครูพูดไปแล้วเมื่อกี้ในเรื่องของภาพรวมของประโยชน์แล้วทีนี้นักเรียนครูจะให้นักเรียน ทดลองใช้ระบบ GPS นะครับถือว่าเป็นการเก็บคะแนนอีกครั้งหนึ่งเนาะทีนี้นักเรียนครับระบบ GPS ถ้าเกิดว่านักเรียนเข้าไปใน Google Map ของโทรศัพท์นักเรียนนะครับ นักเรียนก็จะเห็น เป็นแบบนี้ นะครับหรือว่าบางคนตั้งเอาไว้เป็นค่าเริ่มต้นนักเรียนสามารถที่จะมากดมุมด้านขวาบน นี้ ขวาบน เดี๋ยวนะครับ ที่มันเป็นรูปไอ้นี่ครับนักเรียนที่มันเป็นรูป คล้ายๆรูปสี่เหลี่ยมที่เราก็มีตัวซ้อนวงกลมสีขาวอะนักเรียนแล้วกดขึ้นมามันจะเป็นแบบนี้นะครับนักเรียนก็สามารถที่จะมาเลือกค่าอย่างเช่นฉันต้องการดูค่าภาพถ่ายในรูปแบบของดาวเทียมนะครับก็กดเข้าไปและทีนี้สิ่งที่ครูจะให้ไปทำครูจะให้นักเรียนเลือกสถานที่ที่หนึ่งที่ไหนก็ได้นะครับที่นักเรียนอยากไปตัวอย่างเช่นครูอยากจะไป จังหวัด นครสวรรค์ ไปที่อำเภอ ชุมแสงอยู่ไหนเอ่ย ไม่ไปแล้วไปตาคลีก็ได้นะครับ ไปเทสโก้โลตัสตาคลีครูก็ปักหมุดและทีนี้ ปึ๊บกดเส้นทางนะครับมีเส้นทางให้เลือกกี่เส้นทางถ้าเกิดว่าไปทางนี้ตามที่ GPS บอกนะครับจะใช้เวลาในการเดินทางทั้งหมด2ชั่วโมง53นาทีใช้ระยะเวลา2ชั่วโมง53นาทีนะครับและ ระยะทางในการเดินทางทั้งหมด228นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่พอใจในเส้นทางนี้เราสามารถเปลี่ยน เวลา ลดระยะทางลดลงนะครับเหลือเพียงแค่220กิโลเมตรเนาะและทีนี้เลือกรูปแบบของการเดินทางว่าเราจะเดินทางไปในรูปแบบไหน นะครับจากนั้นนักเรียนแคปหน้าจอตรงนี้เอาไว้เนาะแล้วก็ไปตอบคำถามใน Google Form นะครับแคปหน้าจอนักเรียนต้องจำให้ได้ว่า นักเรียนจะเดินทางไปที่ไหนนักเรียนใช้เวลาในการเดินทางเท่าไหร่นะครับระยะทางในการเดินทางและเดินทางโดยวิธีไหนนะครับ โอเคอันนี้ก็คืองานง่ายๆเนาะที่เอาไว้ เก็บคะแนนพวกเรานะครับ เหลือเวลาอีก กี่นาทีเนี่ย15 นาที มีใครมีอะไรอยากถามครูไหมครับจบแล้วนะครับหน่วยที่1
อาจารย์มันต้องทำยังไงล่ะคะ นอกจากเข้าไปใน Google Map แล้วอะ ต้องแคปรูปส่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ครับเดี๋ยวครูจะมีลิงก์ให้ครับ นักเรียนก็แคปรูปแล้วก็ไปอัพรูปลงในลิงก์แล้วก็ตอบคำถามครูคำถามครูก็จะเป็นการถามเกี่ยวกับ เนี่ยครับสิ่งที่นักเรียนปักหมุดไปอย่างเช่นระยะทางเวลาในการเดินทางสถานที่เป้าหมาย แล้วก็การเลือกเส้นทางของนักเรียน มีใครถามอะไรอีกไหมครับ โอเคถ้าไม่มีใครถามอะไรแล้วเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนไปทดลองปักหมุดนะครับเดี๋ยวครูจะส่งลิงก์เข้าไปในกลุ่มไลน์ห้องตอนนี้เลย โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับ 5/2 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมส่งงานนะคะนักเรียน
ขอบคุณค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
สวัสดีครับสวัสดีครับ